โพธิ์ขี้นกนะครับทรง รากเป็นทรงราก โหย่งนะครับ โอเคงั้นตัวนี้คิดว่า ไม่เอาดีกว่าตัวนี้ผมจะออก นี่ก็คือต้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องบุญส่งสไตล์นะครับ คลิปนี้ก็อยู่ในช่วงของ มือใหม่หัดทำบอนไซนะครับ ก็ มาดูต้นนี้เป็นต้น โพธิ์ขี้นกนะครับ โพธิ์ขี้นกนะครับ ทรง รากเป็นทรงราก โหย่งนะครับเนี่ยให้ดูรอบๆนะครับ นะครับ ก็ จินตนาการไว้ว่าทางนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นกิ่งหนึ่งนะกิ่งสองเดี๋ยววันนี้จะมาเข้าลวดนะครับ ริดใบแล้วก็เข้าลวดไว้นะครับ เข้าลวดแล้วก็กิ่งไหนเราไม่ต้องการเราก็จะ ทำการเอาออกเนาะโอเคครับเดี๋ยว ผมไป ริดใบเขาออกก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวริดใบออกให้หมดก่อนเดี๋ยวเข้ามาชมครับก็ตอนนี้ผมก็ริดใบ เขาออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เรา ก็จะได้เห็นโครงสร้างของเขาแล้วนะครับ เอาพวกนี้ออกให้หมดก่อน ก็ สาเหตุที่ผมใช้ โพธิ์ขี้นกในการฝึกทำบอนไซนะครับ ก็คือ ข้อดีก็คือมันตายยากนะครับ แล้วก็หาง่ายแล้วก็เป็นไม้ฟรีนะครับ เราก็สามารถหาได้ ทั่วไปเนาะ โอเคครับก็ เราก็จะเห็นโครงสร้างชัดเจนแล้วนะครับ นี้ผมก็จะมาเลือกกิ่ง ตัวนี้ผมจะเอาไว้เป็นกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งหนึ่ง แล้วเราจะเข้าลวดไว้นะครับ ตัวนี้ผมจะไม่เอานะครับ ตัวนี้ผมจะเอาออก ครับเอาออก ถ้าไปข้างหลัง คิดว่าไม่น่าจะได้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ผมจะเอาเป็นตั้งยอดขึ้นไปเนาะ ส่วนตัวนี้จะโน้ม ไปกิ่งหลังได้หรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะเอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ออกก่อน นี่ออก แข็งไปหรือเปล่านะผมดูอีกที นี่ตั้งยอด นี่กิ่งสอง อันนี้จะไว้กิ่งหลัง เนาะน่าจะได้นะครับ อันนี้ไว้กิ่งหลัง นี่กิ่งสองนี่หลังนะครับ ตัวนี้กิ่งหนึ่ง โอเคงั้นตัวนี้ คิดว่า ไม่เอาดีกว่านะครับตัวนี้ผมจะเอาออก นี่ออก โอเค นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ เห็นโครงสร้างเขาชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวนี้กิ่งสอง เข้าลวด กิ่งหนึ่ง อันนี้เอาออกก่อนครับ นี่ก็เลี้ยงไว้นะครับ แล้วค่อย ตัดทดต่อไปเนาะ โอเคเราไปเข้าลวดกันเลยครับ กิ่งของเขา ไม่ค่อย แข็งเท่าไหร่เนาะก็ ตัวนี้อาจจะใช้เบอร์ 0.5 เบอร์ 1น่าจะได้นะ นี่เบอร์ 1เดี๋ยวเข้ากิ่งนี้กันนะครับ กิ่งหนึ่งก็จะไว้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยัง เดี๋ยวต่อไปก็จะเข้าตัวนี้อีกทีเนาะ โอเคต่อไปก็จะไปกิ่งสอง ข้างจะ เปราะบางเนาะกิ่งโพ สอง ก็ยังไม่ตัดเนาะเดี๋ยวรอได้ขนาดอาจจะต้องตัดไป นี่ก็ขึ้นต้น ก็จะให้มันเอี้ยวไป ฝั่งนี้นะ โอเค นะ ก็ จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ โอเคก็จะใส่กิ่งหลังที่คิดไว้นะครับกิ่งหลังก็จะให้มันลงไปอย่างนี้นะครับ ก็จะใส่ลวดเล็กๆไว้ ก็จะให้มันเอี้ยวไปข้างหลัง อันนี้ก็จะให้มาขึ้นมาตรงนี้ จินตนาการไว้ก่อนครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วไม่รู้มันจะเป็นไปตามที่เราจินตนาการไหม ว่ากันอีกที นี่เราจินตนาการไว้ก่อน
โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้ครับ การฝึกทำบอนไซเนาะ โพธิ์ขี้นก ตามจินตนาการที่เราวางไว้นะครับ แล้วเราดูอนาคตว่าจะเป็นไปตามแผนไหม เดี๋ยวตั้งยอดให้มันได้ขนาดเดี๋ยวผมก็จะต้องตัดออก แต่นี้ก็ใส่ลวดไปก่อน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ